เครื่องบินรบรุ่น เจ สิบห้า ที เจ สามสิบห้า และคงจิ่ง หกร้อย ของกองทัพเรือจีนได้มีการทดสอบขึ้นและลงจอดโดยใช้เครื่องดีดแม่เหล็กไฟฟ้าบนเรือบรรทุกเครื่องบินฝูเจี้ยนเป็นครั้งแรก แสดงให้เห็นว่าเรือบรรทุกเครื่องบินที่ติดตั้งเครื่องดีดแม่เหล็กไฟฟ้าลำแรกของจีนสามารถส่งและรองรับเครื่องบินรบได้ นี่เป็นความก้าวหน้าอีกขั้นหนึ่งในการพัฒนาเรือบรรทุกเครื่องบินของจีนนะคะ เครื่องบินทั้งสามรุ่นนี้เคยจัดแสดงในพิธีสวนสนามครั้งใหญ่ของจีนเมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีวันแห่งชัยชนะ กองทัพเรือจีนระบุว่าการทดสอบดังกล่าวได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความเข้ากันได้ของระบบดีดแม่เหล็กไฟฟ้าที่จีนพัฒนาขึ้นเองอย่างเต็มรูปแบบกับอากาศยานหลายประเภท และยังสะท้อนขีดความสามารถของเรือรบฝูเจี้ยนในปฏิบัติการเต็มรูปแบบในขั้นต้นปูทางไปสู่อากาศยานบนเรือบรรทุกเครื่องบินหลายประเภทที่จะเข้ามาเสริมทัพ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจีนได้เร่งพัฒนาระบบการบินบนเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพเรืออย่างก้าวกระโดดจากอากาศยานเดี่ยวไปสู่ระบบแบบบูรณาการ จากปฏิบัติการบนฝั่งไปสู่การปฏิบัติการบนเรือ จากสกีจัมป์ไปสู่การปล่อยเครื่องดีด และจากความสามารถในการบินไปสู่ความสามารถในการรบ กองทัพเรือกำลังก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเพื่อหวังไปสู่เป้าหมายในการเป็นกองกำลังระดับโลกในทะเลค่ะ นับตั้งแต่การทดสอบทางทะเลครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเรือฝูเจี้ยนก็ได้ดำเนินการทดสอบทางทะเลหลายครั้งตามแผนมีความคืบหน้าตั้งแต่การว่าจ้างอุปกรณ์และการประเมินเสถียรภาพในปฏิบัติการค่ะ